สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีครับประกาศผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดแห่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับที่ได้ดำเนินการเลือกตั้งพร้อมกันเมื่อวานนี้ครับ ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการเลือกตั้งผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีพร้อมกันเมื่อวานนี้รวมเจ็ดแห่งประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างอำเภอเมืององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่ องค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนองค์การบริหารส่วนตำบลปะตงอำเภอสอยดาวองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวและองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวนั้น ซึ่งในวันนี้นายสุรสิทธิ์ถือสัตย์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจันทบุรีได้เปิดเผยถึงผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดแห่งแล้วดังนี้ ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าช้างอำเภอเมืองอันดับที่หนึ่งนายสมบูรณ์บำรุงพนิษฐาวรได้ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนอันดับที่สองนายพวัฒน์จอมแสงอุไรได้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สามนายชะอ้อนศรีเสริมได้ แปดร้อยสามสิบสาม คะแนน ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเบญจาอำเภอท่าใหม่อันดับที่หนึ่งนายสมชายลินจงได้ สองพันสี่สิบแปด คะแนน อันดับที่สองนายทัชวินวิเวโกได้ สองพันยี่สิบเก้า คะแนน ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่อันดับที่หนึ่งนายพิเชษบัญชาดิตได้ สองพันหกร้อยแปดสิบหก คะแนน ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอโป่งน้ำร้อนอันดับที่หนึ่งนายประสิทธิ์เกตแก้วสถาพรได้ สองพันสองร้อยเจ็ด คะแนนอันดับที่สองนายสัมพันธ์ทวีผลได้ หนึ่งพันหกร้อยสี่ คะแนนอันดับที่สามนายทิวโพธิมากูลได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คะแนนผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปะตงอำเภอสอยดาวอันดับที่หนึ่งนายสมปองสายทองได้ สามพันสี่สิบสอง คะแนนอันดับที่สองนางชุติมางบสูงเนินได้ หนึ่งพันเก้าสิบสาม คะแนน ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวอำเภอสอยดาวอันดับที่หนึ่งนายเจษฎาจันทรบุรานันท์ได้ สองพันห้าร้อยแปด คะแนน และผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งขนานอำเภอสอยดาวอันดับที่หนึ่งนางสาวอัญชลีจันแจ้งได้ สองพันสามร้อยสิบสาม คะแนนอันดับที่สองร้อยเอกสมจิตจึงตระกูลได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คะแนนอันดับที่สามนายจักรทัศน์จันหอมได้ แปดร้อยห้าสิบสี่ คะแนนครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม CTV ที่เคารพทุกท่านนะครับ เหตุการณ์จากเมื่อวานนะครับเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาอบต.และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเจ็ดแห่งนะครับ เมื่อวานประมาณ สิบเจ็ดสามสิบ ถึง สิบแปดศูนย์ศูนย์ น เนี่ยก็จะทราบผลนะครับยังไม่เป็นทางการ ทั้งเจ็ดแห่งนั้น บรรยากาศการลงคะแนนเลือกตั้งนั้นคึกคักนะครับ จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ด้วยเหตุที่ว่าไม่มีฝนฟ้าทุกอย่าง การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมนะครับ